ครับสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Sompit Channel ค่ะ กะพามาชมสวนดอกไม้ อยู่คือเก่าล่ะค่ะ อีกล็อกหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ค่อยๆย่างชมไปนำกันเนาะค่ะ เห็นเพิ่นกอดคอ กันเบิ่ง ดอกมะเบิ่งนก เพิ่นกอดคอกันเบิ่งนกกันเลยถ่ายให้เบิ่งค่ะ <laughs> งามดี ค่ะพี่น้อง ก็ชมวิวไปรอบๆเนาะค่ะ เราจึงค่อยขึ้นไปทางพุ่น เบิ่งค่ะพี่น้องจักดอกหยัง อีกนี่ก็งามคัก ฟังเสียงนกไปเนาะค่ะเนาะพี่น้อง โบตันสีเหลืองเด้อค่ะพี่น้อง งามคักบ่สีเหลือง สีเหลืองอ่อนนวล ดอกตูม อันนั้นทางออกไปอีกทางหนึ่งค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็นั่งเล่นได้ค่ะพี่น้อง เมื่อยก็นั่งค่ะ พุ่นน่ะค่ะ กรงนกเพิ่นอยู่ทางในเพิ่น บ่เห็นโตได้ยินแต่เสียง ค่ะพี่น้อง อันนี้หมากอีหยังบุพี่น้อง แปลกๆคือกัน คือหมากอันตะโปบ้านเฮานี่แหมค่ะ มันถึงหน่วยยาวๆ แบบหมากตะโปป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเห็นไหมค่ะ ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ จบส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ sompit ในเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ